มาอยู่ที่ amsterdam มันจะมี สมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ ที่ ทำให้ relax มาก แต่ว่า อาจจะทำให้ความจำเสื่อมนิดหนึ่ง
นี่อันนี้น่าจะเป็น
บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
เฮ้ย <laughs> เออทำไมมันต้องทำบันไดให้มันแคบขนาดนี้วะ ไปไหนนะ
เดี๋ยวเราจะไปกิน coffee เพียงระวังรถ
แต่ว่าไอ้
เดี๋ยวเราจะกิน
ตุนระวัง
coffee shop ที่ a block a block away นะฮะ very in neighborhood นะครับ แล้วเราก็จะไป ซื้อกระเป๋าที่ปลายทาง แล้วก็ ไป flower market แล้วก็เอาจักรยานไปคืนถามว่ายากอย่างวันนี้
ไฟพันเดอร์ ตัก
เอา
เอาใส่ในถ้วยนี้นะ
ใช่
Thank you.
ความความ similar ของผัวเมียเวลากินครับ มี plate setting เหมือนกัน
อ่า เป็นไงฮะ
เรามี plate setting ที่ไม่เหมือนกัน อันนี้ไม่มีข้าว
<laughs> ข้าวอยู่ตรงนี้ป๊าป๊าเราก็คล้ายๆกันนะพริกนิดนึง
จะเก็บมาได้เขาเก็บมาได้
ไม่ค่อยขูดให้อะ ให้ขูดเอง
ก็ดีนะสด ห้องป๊าป๊าก็สวยนะ
ตอนนี้ หกโมงเช้ายังไม่หกโมงดีเลย ถ้าม้าเดินไปไหนเนี่ย
ก็ร้านกาแฟอยู่นั่นไม่ใช่เหรอ
อืม ใช่เลยแบบเนี้ย
มามาไหม
ดีป่ะ
แต่มามา
เขาก็ใส่ดิเสื้อถ่ายวิดีโอเกี่ยวเกี่ยวแบบ เสื้อถ่ายเกี่ยวกับวิดีโอ จะถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับ amsterdam ถ่ายอะไรดี สวัสดีครับ ผมแฟรงค์สิทธิปิดานันท์ เมนูแรกเป็น Bratwurst Bratwurst ซอสเซจหมูนะครับสำหรับคนที่ไม่กินหมู ไม่กินอะไรวะไม่กินหมู
เนื้อ
โอ้โหดูเด้ง
อืม French mustard อันนี้สองคืนแรกที่ amsterdam เราพักกันที่
ที่ไหนคะ
Airbnb พอเรามาพักอยู่ที่ Airbnb เราก็จะมีพวก pantry ของแห้งเนี่ยให้เลือก ทีนี้จากของที่เขามี เราก็ดูว่าเราทำอะไรได้มั่งแล้วเราก็ไปซื้อของสดมาแล้วก็เอามา freeze กัน ฟีเจอร์ นี่อะไรวะเนี่ย
อะไรอะคะ
อ๋อคือ tarragon ชอบ tarragon ไหม
ขอดม ไม่ พี่จะทำอะไรคะ
พี่เหรอฮะแกะของอร่อยให้ให้เมียครับนี่ที่รักลองเนี่ยอร่อยนะเนี่ยตรงเนี้ย อ่า นี่นิ่มๆเนี่ยของพี่เอง <laughs>
นี่คือการจิ้มลงไป
นี่เพิ่งตื่นมา
แดกกันชุดใหญ่
อุ้ย
รับชีสเพิ่มไหมครับ
เราต้องต้องไปแบงก์ไปเปิดบัญชี
ไม่ใช่โฟกัสข้างล่าง
เว้ยเขาถ่ายเร็วด้วยจริงแล้วอ่ะ
ไม่ใช่โฟกัสก่อน
โอ้โหเป็นยังวะ
Really?